สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องไพ่ยิปซีเพื่อนคุณ เราจะมาเปิดกับหัวข้อที่ว่า มีคนอยากสารภาพกับคุณนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเช็คพลังงานสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะไพ่อาจเป็น vice versa ได้นะคะ พลังงานที่ออกมาอาจจะเป็นตัวเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เอง หรือ อาจจะเป็นคนของคุณที่เขาอยากสารภาพบาปกับคุณอยู่ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นการดูไพ่แบบพลังงานรวมนะคะ ก็เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณเยอะๆนะคะ ดูเพื่อความสบายใจดูเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อนๆ โอเค มาเปิดเลย The World หูเป็นคนไกล อันนี้น่าจะเป็นพลังงานของเขาออกนะคะไพ่ The World เป็นคนไกลอ๋อเป็นคนที่เคยอยู่ร่วมกัน โหเป็นคนที่มี commitment แล้ว พลังงานดีค่ะพลังงานตรงเลย ตรงกับ หัวข้อเลยมา คราวนี้เรามาเช็คพลังงานก่อนนะคะ พลังงานไพ่แรกค่ะ The World พูดถึงความรักของคนไกล เรากับเขานั่นแหละ ต้องมีใครไกลกันไม่ได้อยู่ด้วยกันแน่นอนความรักนี้นะคะ แล้วก็ บางคน ถึงขั้นว่าเป็นความรักที่แบบเคยเป็นครอบเป็นครัวกันแล้วนะคะนี่อยู่เป็นครอบเป็นครัวไพ่สีไม้ขึ้น บางคนก็เป็นรักทางเลือกนะคะ เป็นรักทางเลือก ที่ยังเลือกไม่เสร็จเลือกไม่จบ <laughs> ยังอยู่ระหว่างการเลือกอ่ะคราวนี้เรามาดูซิ ว่ามีธาตุมีราศีอะไรบ้างนะคะ มีธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำมีเพราะว่า ไพ่ The Chariot เป็นไพ่ของกรกฎไพ่ของคนธาตุน้ำนะThe World คนวันเสาร์ได้นะคะ มีอะไรอีก สาวเก้าเหรียญ ก็เป็นธาตุดินราศีที่ชัดเจนก็มีเท่านี้วันที่มีก็มีเท่านี้แต่ว่าไพ่ออกทุกธาตุนะดังนั้นนะคะทุกคนที่เข้ามาชมดูได้นะคะ ถึงราศีไม่มีวันไม่ตรงนะคะ มา เรามาดูสิ เรายังไม่พูดถึงความสัมพันธ์เนาะ ความสัมพันธ์พลังงานนะคะเหมือนที่เราบอกไปแล้วว่าเป็นความรักทางไกลนะคะหรือต่างคนอาจต่างอยู่กันแล้วนะคะ และรวมถึงบางท่านนะคะเคยเป็นครอบครัวกันแล้วด้วย นะคะ และอาจรักนี้มันอาจจะต้องมีการจะต้องเลือกจะต้องไปมีใครคนหนึ่งที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักของคุณนะคะ ค่อนข้างดราม่านิดนึง มา เรามาดูซิทำไมเขาถึงอยากสารภาพอะไรกับเพื่อนๆ ขอไพ่บอกเลยค่ะ ว่าเขาอยากสารภาพอะไรกับเพื่อนๆค่ะ เป็นเรื่องอะไรอ่ะ ขอดูซิเป็นเรื่องอะไร ถึงอยากสารภาพ อยากสารภาพบาปเนี่ย มันต้องเป็นเรื่องที่เคยทำอะไรกับเพื่อนๆไม่ดีแน่เลยนะคะ มีคนอยากสารภาพกับคุณ มันมีความเหนื่อยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เราอ่านไพ่พลังงานความรักนะคะ ในเรื่องนะคะ มันเกิดเรื่องก็คือมันอาจจะมี ความสัมพันธ์ที่มันแบบอยู่กันนาน หรือว่าเพิ่งคบกันก็ได้ แต่ว่ามันเหนื่อยนะคะ มันอาจจะเป็นหนึ่งเรื่องระยะทางด้วย อายุด้วย หรือความแตกต่างทางด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ภาษา ศาสนาอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันมีความเหนื่อยทั้งหมดเลย มันก็เลยให้เกิดแบบความระหองระแหง แล้วต่างคนก็ต่างแบบเป็นตัวของตัวเองนะคะ เราไม่อยากพูดคำว่าเห็นแก่ตัวนะ เพราะไพ่เด็กดาบออกมา เอาเป็นว่ามีความ เป็นตัวของตัวเองอะนะคะ ไม่มีใครยอมใครอะงานเนี้ย ความรักมันก็เลยต้องนิ่ง ต้องหยุดต้องเฉยไปอะนะคะ เพราะว่า energy มันไม่ balance กันเนาะ มา คราวนี้เรารู้เรื่องแล้ว ว่าเกิดปัญหาอะไรกันเนี่ย อ่ะ เราดูซิมีเรื่องอะไรอีกไหม เพราะว่ามีพลังงานของบางคนก็ถึงขั้นว่าได้แต่งงานได้ร่วมหอโรงกันแล้วนะคะ แต่ก็ต้องแยกกัน โอ้ มีเรื่องการเงินนะคะ มีเรื่องการเงินการรับผิดชอบนะคะ งานนี้อาจจะเป็นตัวเพื่อนๆก็ได้หรือเขาก็ได้นะคะ ที่ มีความแตกต่างกัน เรื่องการบริหารทรัพย์สิน บางคนนะคะ อาจจะมีฐานะดี อาจจะเป็นอินฟูก็ได้ หรืออาจจะต้องแบบทำงานที่แบบมันจะต้อง อยู่กับคนหมู่มาก เป็นประชาสัมพันธ์ ถึงจะต้องพบปะผู้คนเยอะๆ มันก็เลยอาจจะเกิด เพื่ออะไร เพื่อหาเงินนะคะ ในหน้าที่ในงานของเขาตรงนั้นนะคะ มันเลยอาจจะทำให้เกิดการหึงหวง ในเรื่องนี้มีการหึงหวงเกิดขึ้นด้วย เนื่องจากหน้าที่การงานของ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ มันโดดเด่น มันต้องพบปะผู้คนเยอะๆ มันต้องเจอคนเยอะๆ หรือว่า ชอบเล่นออนไลน์เล่นออนไลน์แล้วทำให้คนมากดไลค์เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือมีคนชื่นชอบเยอะมันก็เลยเป็นเหตุ อันให้อันนี้เรายกตัวอย่างนะคะเพราะว่าส่วนมากชอบมีปัญหาเรื่องหึงกันในออนไลน์เยอะนะคะ อ๋อก็เป็นปัญหาเหมือนกันหรือไม่ก็โดยตรงเลยทำงานแล้วโดดเด่นอ่ะ เลยทำให้หึงให้หวงกันนะคะ นะ ประมาณนี้ คราวนี้เรามาดูซิเขาอยากสารภาพอะไร เราไม่ดูนะว่าใครผิดใครถูกนะคะ แต่เรามาดูว่ามีปัญหาอะไรกันนะ ประมาณนี้แหละที่เราอ่านนะคะ แล้วตอนเนี้ยมันนิ่งอ่ะความสัมพันธ์คือนิ่งคือสี่ถ้วยขึ้นแล้วนะสี่ถ้วยขึ้นคือว่านิ่งไม่ได้คุยกันแล้วนะเพราะฉะนั้นคนที่จะดูคลิปนี้ได้คือคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ได้คุยกันแล้ว นะคะ ไพ่ตก3ใบเอาเป็นไพ่สรุปก็แล้วกันนะไพ่ตก3ใบ ว้าThe Chariot เนี่ย ความ balance มันเกิดความขัดแย้งแล้วไม่ได้คุยอ่ะไม่ได้คุยไม่ได้ปรับความเข้าใจกันใช่ไหม มันมีการยึดมั่นถือมั่นนะคะ เหมือนประมาณว่าฉันก็ไม่ผิดเธอ คิดว่าเธอไม่ผิดฉันก็ไม่ผิดเหมือนกัน <laughs> ตอนแรกอะเนาะ จริงๆปัญหานะคะทุกปัญหาแก้ได้โดยการพูดคุยนะคะ พูดคุยอย่างสร้างสรรค์ มันแก้ได้หมด ถึงขั้นว่าแบบหมดรักกันแล้วก็ยังคุยกันได้นะคะถ้าว่าตั้งใจจะคุยกันจริงๆตอนนี้ความรักของเรามันอยู่กันมาเป็น10 ปีแล้ว ฉันรู้สึกแบบความรักของเรามันเปลี่ยนไปมันกลายเป็นเพื่อนและอยู่เป็นเพื่อนกันนะมันก็มีนะคะ เขาเรียกว่า friendship เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้นะคะมีเยอะมากในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยเอามาพูดคุยแต่ต่างชาตินะเกิดขึ้นมากบางคนแต่งงานมีลูกมีเต้า พออายุมากแล้ว มันเหมือนว่าโตมาก็เรียนหนังสือ ทำงานแต่งงานแล้วไม่ได้ใช้ชีวิตที่แบบเด็กๆไม่ได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการจริงๆนะคะพอสุดท้ายเนี่ยถ้าเรามาอยู่เป็นครอบครัวหรือว่า เรายังคงสถานะเอาไว้เหมือนเดิมเนี่ยอิสระในการทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆที่เป็นความฝันจริงๆก่อนตายไม่ได้ทำ ก็เลยคุยกันครอบครัวว่าโอเคเรายังคงสถานะความเป็นพ่อแม่ความเป็นคนรักซึ่งกันและกันแต่ว่า เราปล่อยวางกันนะขอให้ฉันไปผจญภัยขอให้ฉันไปเจอคนที่ฉันต้องการอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังคงสถานะ ความเป็นครอบครัวดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันเขาเรียกว่าสภาวะของ friendship อันนี้มันจะเป็นของคนที่มีอายุมากนะคะคือ35 40 50 60 7 80อะไรก็มีนะคะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ทราบอ่ะก็เราบอกเอาไว้ให้รู้เพื่อเป็นความรู้นะคะ มาเราขยายสิ เขาอยากบอกอะไร ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะมันเป็นปัญหาที่ เกิดจากคนสองคนแล้วก็มีกายภาพภายนอกเข้ามายุ่งเกี่ยวบางส่วนเดี๋ยวเราจะอ่านนะคะไพ่ขึ้นแล้ว ไพ่พลังงานชุดนี้นะคะเป็นไพ่พลังงานของผู้ชายขึ้นมาแรงมาก แสดงว่าคนที่อยากขอโทษเพื่อนๆนะคะ เป็นพลังงานผู้ชาย นั่นหมายถึงว่า คนที่ดูคลิปนี้ส่วนมากจะเป็นเพื่อนๆผู้หญิงนะคะแล้วพลังงานของผู้ชายก็ส่งมาพอไพ่ขึ้นเนี่ยหน้าไพ่ขึ้นมีแต่พลังงานผู้ชายทั้งหมดเลยยังไม่มีผู้หญิงขึ้นมาเป็นกายภาพให้เราเห็นนะคะ งั้นเราอ่านสวมบทเป็นเขาผู้ชายคนนั้นก็แล้วกันเพื่อนๆขา เรารู้แหละว่าตอนนี้เพื่อนๆแบบ สับสนเซ็ง รู้สึกทำไมเขางี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากพูดคุยกัน แต่ตอนเนี้ย ตัวเขานะ ก็รู้สึกซึมๆอ่ะรู้แล้วแหละชักรู้แล้วแหละเพราะชาริออตขึ้นแล้วนะ มีสติปัญญารู้แล้ว อะไรผิดอะไรถูกเกิดขึ้นแล้วแต่ตอนนี้มันถืออย่างเดียวมันถือทิฏฐิมานะน่ะทำยังไงดี <laughs> คือผู้ชายคนนี้เขามีทิฏฐิมานะมากนะคะเพราะว่าปิดท้ายอ่ะในไพ่ที่เราวางในชุดก่อนหน้านี้ เป็น The Emperor เพื่อนเห็นไหม The Emperor ขึ้น แล้วพอเปิดไพ่ชุดใหม่เนี่ย ก็ยังเป็นเด็กถือเหรียญอีกอ่ะ ก็ถือทิฏฐิมานะนะตอนนี้ที่ว่ามันนิ่งเป็นเพราะตัวเขาเองนั่นแหละ แต่เพื่อนนิ่งอ่ะดีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิด คำแนะนำให้กับเพื่อนๆว่าแก้ไขยังไงนะ ในความสัมพันธ์นี้ โอเค ถามว่าเขาอยากพูดอะไรเอาประโยคแรกเลย ประโยคแรกนะคะเพื่อนๆคะ คือเขารู้แหละ ว่าเขาน่ะ ผิด เขารู้อ่ะ แต่ยังไม่อยากขอโทษอ่ะ ตอนนี้ก้าวไม้อยู่ มันยังไม่อยากขอโทษแล้วทำยังไงนะหันหน้าไปทำงานสิครับ หันหน้าไปทำงานทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วเวลาถ้าเพื่อนๆยังเห็น กันในสื่อโซเชียลนะเขาจะโพสแต่เรื่องงาน เพื่อนไปส่องได้เลยไอ้ที่โพสเรื่องงานเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ใช่หรอกคือกบเกลื่อนความรู้สึกกบเกลื่อน ความผิดในใจรู้ว่าผิดแต่ไม่ขอโทษอ่ะ นั่นคืออุปนิสัยของเขานะคะตอนนี้เราเป็นพลังงานของเขาตอนนี้นะ ตอนนี้คือเขา คิดว่าเอางานมาบังหน้า เอาเงินมาบังหน้า นี่ค่ะ แต่เพื่อนทราบไหมคะว่า อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาขาดแคลนที่สุดนะคะ ไม่ใช่เงินนะคะ แต่เป็นความรู้สึกลึกๆนะคะที่เขาส่งมาหาเพื่อนๆด้วยความคิดถึง จริงๆแล้วตัวเขานะคะมีความมั่นคงกับเพื่อนๆมากนะคะ เราย้อนไปเราเห็นไพ่สี่ไม้ไหม บางคนน่ะถึงขั้นว่าแต่งงานกันแล้วด้วยซ้ำไป แต่พอเกิดปัญหาเนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไรมันเสียเซลล์อะ คุยกันไว้แล้วตั้งคอมมิชเมนต์ไว้แล้วนะคะแล้วพอถึงวันนี้มันเหมือนแบบ อยู่ๆต้องมาแยกกันมานับหนึ่งใหม่นะคะ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้นะให้เขาคิดไปก่อนเขาคิดมากเขาอยากจะบอกว่าตอนนี้เขา เสียใจ เขารู้ว่าตัวเองทำผิด แต่ยังไม่พร้อมที่จะขอโทษแล้วเขาก็คิดมาก Nine of Swords เนี่ยคือ9ดาบดูสิ9ดาบไพ่ใบนี้นะคะเขาไม่นอนนะเขานั่ง เขาอึดอ่ะเขาอึดเขาทน คนคนนี้อึดจริงๆเพื่อนๆทนจริงๆเจ็บแหละบางครั้งนอนร้องไห้นะน้ำตาซึมๆแต่เก๊ก อีโก้มาก ไม่พูดทน คอยดูซิว่าใครจะทักใครก่อนใครทักคนนั้นแหละคนนั้นแพ้ เยี่ยมมากพลังงาน เพื่อนไปเจอใครเนี่ยโอ้โห มาเรามาขยายดูซิเราจะพูดอะไรอีกตอนนี้คือความรู้สึก เดี๋ยวเราจะเค้นความพูดของเขามาเดี๋ยวที่หลังเดี๋ยวจะเอาไพ่ออราเคิลเป็นคำพูดออกมาเปิดประกอบให้ดีกว่า เนาะ เราแต่งคำพูดไม่ค่อยเป็นอ่ะพูดไม่ค่อยหวาน เป็นคนปากแข็งอ่ะ <laughs> ปากหวานไม่เป็นแต่พยายามจะทำอยู่ค่ะเพราะว่ามีคนติงมาเราอ่านไพ่แข็งพยายามอยู่ค่ะเพื่อนๆ เอาสิ นี่ Six of Cups คิดอยู่นะเนี่ยโอ้ไพ่ขึ้นมาเลย ไพ่6ถ้วย เพื่อนคะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาพูดคุยกับเพื่อนๆให้เขาแบบ ไปนอนให้หัวฟูไปก่อน <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ มันเหมือนว่าให้เขาอะได้ฝึกลดอัตตาทิฏฐิมานะของตัวเองด้วยนะ ให้เขาเจ็บเองโดยที่เราไม่ต้องไปทำร้ายอะไรเขา เราอยู่เงียบๆของเรานั่นแหละค่ะ แล้วก็ลอง แต่อย่าไปบล็อกนะ เราแนะนำว่าทะเลาะกันนะคะ อย่าบล็อกออนไลน์ เพราะว่าถ้าเราบล็อกออนไลน์เนี่ย มันบ่งบอกถึงด้านจิตวิทยาว่าเราเป็นคนขี้แพ้นะคะ เปิดไปเลย ถ้าเราไม่อยากจะคุยก็ช่าง ทักมาก็ทัก อะไรเงี้ย เราก็หรือไม่อยากทักก็ไม่ต้องทักอะไรค่ะ แต่เราใช้ชีวิตของเราให้เป็นปกติ ให้มีความสุขที่สุด ให้เขารู้ว่าเวลาที่เราไม่มีเขานะ เราก็มีความสุขได้นะคะ นั่นแหละเขายิ่งจะดิ้นเลยค่ะ เนี่ยเขาคิดมาแล้วเขาจะกลับมา บอกนะเธอ เดี๋ยวเราจะกลับมานะ <laughs> หกถ้วยขึ้นแล้ว แต่ตอนนี้มึนค่ะ นั่งตัวแข็งทื่อนะคะ ยังไม่มาหรอกค่ะ แล้วอะไรอีก อาจจะบอกอะไร นี่ <laughs> โหเยี่ยมเลย เขาจะมาให้ความยุติธรรมก่อนเพื่อน เนี่ยไพ่สองใบนี้ขึ้น แล้ว จัดติกตกเองด้วยอ่ะไพ่ยุติธรรม เขาจะกลับมา จะกลับมาง้อ จะกลับมาให้ความยุติธรรมกับเพื่อนๆนะคะ เอาล่ะ คนที่อยากสารภาพกับเพื่อนๆหนึ่งเลย สิ่งที่เขาอยากสารภาพคือว่า ที่รัก รอเขาหน่อยนะ เดี๋ยวเขาจะกลับมา จะกลับมาพูดคุย มาง้อขอคืนดีมาให้ความยุติธรรม กับเพื่อนๆนะ นะที่รักนะ ประมาณนี้โอ้โหหวานจัง เขิน มาแล้วอยากบอกอะไรอีก คนคนนี้เป็นคนดื้อนะคะเพื่อนๆ ใครที่มีแฟนดื้อๆนะคะ เพื่อนๆอย่าไปตามใจเขานะคะ ถ้าเพื่อนตามใจตามเกมเขานะคะ เพื่อนจะเหนื่อยมาก เพื่อนจะไม่ได้แฟนอ่ะ แต่เพื่อนจะได้ลูกแทน มาแล้ว Three of Cups มาง้อมาขอคืนดี เพื่อนขา เอ๊ะคนคนนี้เขา คนคนนี้นะคะเขาน่าเป็นห่วงนะคะ แสดงว่าภายใต้จิตใจของเขาเขาชอบทำอะไรที่แบบชอบกดดันตัวเองอ่ะคนคนนี้ เขาชอบกดดันตัวเองโดยที่แบบบางครั้งไม่มีเหตุไม่มีผลนะคะบางครั้งก็ชอบบังคับตัวเองลึกๆนะคะอย่างสมมุตินะคะว่าเขาอยากกินอะไรอ่ะคนคนนี้ เขาอยากกินอะไรมากๆ เขาก็จะบังคับตัวเองคือไม่กิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขา คือจิตใต้สำนึกคนนี้เขาเป็นคนแปลกๆนะคะเพื่อนๆนอกจากจะมีทิฏฐิมานะมากเป็นคนมีอีโก้สูงแล้วนะคะ ถ้าเกิดเขารู้สึกแบบอยากได้อะไรมากๆเขาจะรั้งตัวเองก่อนไม่ทำ ไม่กินไม่เอา อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ทำ แปลกมาก เขาจะชอบกดดันตัวเองแบบไม่มีสาเหตุนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนสมัยเด็กๆเขาถูกครอบครัวแบบบังคับเขามากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคนคนนี้ ถูกบีบบังคับถูกตั้งกฎตั้งกรอบเอาไว้นะคะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยก็คือต้องเป็นคนที่แบบชอบควบคุมตัวเองนะคะ มันเกินวินัยค่ะสิ่งที่เขาเป็นอ่ะมันไม่ใช่วินัย แต่ว่ามันเป็นการกดทับบังคับจิตใจตัวเองนะคะ มาก มากกว่าคนอื่นๆที่จะทำนะคะ แต่เพื่อนไม่ต้องกลัว เนี่ยไพ่บอกแล้วว่าเขาจะมาขอคืนดีนะคะ เราจะจบด้วยไพ่ใบนี้นะ Queen of Wands เขามองว่าเพื่อนๆเป็นคนยังไง เขามองว่าเพื่อนๆน่ะเป็นผู้หญิงเก่ง ทำงานเก่งสวยรู้จักวางเนื้อวางตัวพูดจาดี มีวาทศิลป์ดีเป็นคนที่รู้จักใช้ชีวิตอย่างมีศิลปะ นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมทิ้ง ผู้หญิงแบบนี้ไปหรอก เพราะว่าเพื่อนๆเป็นผู้หญิงที่เขาต้องการ ไขว่คว้าต้องการหาแล้วก็ต้องการอยู่ และเมื่อเขาเจอแล้วเขาจะไม่ยอมปล่อยเพื่อนๆไปเด็ดขาดนะคะ ให้เวลาเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะมา ง้อขอคืนดี นะคะช่วงที่เงียบไปนะเขาขอโทษเขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมกับเพื่อนๆนะคะ เขารักแหละ นะ เนี่ยคนคนนี้แหละที่อยากสารภาพกับเพื่อนๆถ้าใครมีแฟนแบบนี้ก็ให้รอไว้เลย นะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมา โอเค ให้จบเท่านี้ เดี๋ยว เรามาดูไพ่เสี่ยงทายดีกว่า เพื่อนถามไพ่เสี่ยงทายดีกว่าค่ะ โอ้เราติดไพ่3ใบที่ตกมา นี่ไง ดูซิเป็นคู่แบบไหนกันเนี่ย ว้าวเพื่อน อ๋อ ที่เขาเงียบๆไปเนี่ย เขามีงาน มีภาระ แล้วก็ มีบางอย่างที่ต้องตัดสินใจ เนี่ยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นไพ่ตัวตนเขา พูดถึงลักษณะแฟนของเพื่อนก่อน เขาจะเป็นผู้ชายที่แบบทำงานเก่งนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนมีแฟน เพื่อนๆผู้หญิงคะ ผู้ชายของเพื่อนๆเขาอายุน้อยกว่าเพื่อนๆนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่ใช่อายุน้อยก็อาจจะเป็นเรื่องฐานะการเงิน สิ่งแวดล้อมอะไรของเขาอาจจะมีอะไรที่ด้อยกว่าเพื่อนๆนะคะ และที่เขาเงียบหายไปเนี่ย มันมีอะไรที่ให้เขาจะต้องตัดสินใจนะคะ เกี่ยวกับการงาน แสดงว่าความรักของเพื่อนๆนะคะ กับการงานมันอาจจะไม่ค่อยสอดคล้องกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันไง แล้วเขาอาจจะไปอยู่ในที่ที่เขาทำงานนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไปได้ไพ่สรุป เพราะฉะนั้นให้อภัยกันนะคะ มีอะไรไม่เข้าใจกัน ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ เพราะว่าความรักไม่ได้ออกมาในไพ่ที่ไม่ดีเลย ไม่มีเดวิล ไม่มีศาสตร์อะไรที่มัน เกี่ยวกับเรื่องไม่ดี เจ็ดดาบก็ไม่มี เพราะฉะนั้นความรักนี่เชียร์นะคะ ให้ คบหากันต่อไป มีอะไรก็ให้อภัยกันนะ มาไพ่เสี่ยงทายค่ะเพื่อนๆ เพื่อนถามได้ทุกคำถามนะคะ ถามได้ทีละคำถามนะ เราจะเปิดไพ่ตอบเป็น yes no นะคะ เมื่อได้คำถามแล้ว เราจะเลือกไพ่ตอบนะคะ ว้าว ไพ่ตอบเป็น yes ไม่ว่าเพื่อนจะถามอะไรนะคะ ผู้หญิง9เหรียญหมายถึงเป็นคนที่ดีพร้อม เพียบพร้อม มีความสุข อุดมสมบูรณ์ การเงินมั่งคั่ง ไม่ว่าเพื่อนจะถามอะไรโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ ไพ่ตอบ yes ดี ดีมากค่ะ มาคำถามต่อไป กับคำถามเสี่ยงทาย คำถามเสี่ยงทาย เราจะเปิดไพ่ตอบเป็น yes no ถามได้ทุกคำถาม ถามทีละคำถามนะคะ เมื่อได้คำถามแล้วเราจะเลือกไพ่ให้กับเพื่อนๆนะคะ ไพ่ ตอบ no ไม่ว่าใครจะถามอะไรนะคะไพ่สี่ดาบบอกให้หยุดบอกให้นิ่งนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดใครมีเรื่องพบปะที่จะต้องพูดคุยอะไรก็แล้วแต่นะคะโดยเฉพาะการเจรจานะคะ ตกลงอะไรเป็นทางวาจานะคะเพื่อนๆขาให้หยุดไปก่อนนิ่งไปก่อนใช้สติมากๆคิดมากๆนะคะถ้าจะทำอะไรไพ่ตอบ no นะคะ ตอนนี้นะโอเค ไพ่เสี่ยงทายค่ะเพื่อนถามได้ทุกคำถามนะคะถามทีละคำถาม เราจะเปิดไพ่ตอบเพื่อนเป็น yes no กับไพ่เสี่ยงทายค่ะ เมื่อได้คำถามแล้วขออนุญาตเลือกไพ่ตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะคะ ว้าว ไพ่ตอบ no ค่ะไม่ว่าใครจะถามอะไรนะคะไพ่ตอบเป็น no โดยเฉพาะความรักถามว่าความรักเนี่ย มันเป็นยังไงตอนนี้นิ่งเงียบนะคะ ไม่ว่าใครจะเอาอะไรมาให้ก็ไม่พอใจทั้งนั้นไม่ชอบทั้งนั้น อยากอยู่คนเดียวอยากอยู่เงียบๆนะคะอยากอยู่นิ่งๆนะคะ ดังนั้นไพ่ตอบเป็น no ไม่ว่าใครจะถามในเรื่องใดๆก็ตามทีนะคะไพ่ตอบเป็น no นะคะ ไพ่ยังไม่ดีนะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ยิปซีเพื่อนคุณก็ต้องขอ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ